สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูชะตากรรมของน้องแชมป์นะครับ หลังจากที่ ไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ holiday 2 วันนะครับ ตอนนี้ ก็โดน ลงโทษนะครับ ให้มาขับรถ dump แล้วนะฮะ นี่ฮะเนี่ย แล้วก็ได้สร้างวีรกรรมอะไรไว้ผมไม่รู้นะฮะ ยังไม่ได้เคลียร์เลย ทีหลังจะหนีไปเที่ยวอีกไหม อย่าให้มีอีกนะ ไม่งั้นจะขับรถไถแน่นอนเลย เนี่ยดูหน้าไว้พี่น้องนะ หนีเที่ยวไม่มีความสุขครับ อันนี้มาลำบากเลยทีนี้มาขับรถ dump อ่ะ มาขับวันหนึ่งนี่หม้อลมคลัตช์พังเลยนะ โอ้ ตาย นี่ก็จะเป็นหน้างานนะครับ ตอนนี้ถมไปแล้ว900เที่ยว อันนี้น่าประมาณอีกสัก300-400นะ น่าจะเต็มนะตรงนี้ ผ่านไปแล้วครับ900เที่ยวนะฮะ ไอ้ครั้งก่อนไม่ได้นับนะฮะ วันนี้มีแต่รถเสียครับ คันเหลืองก็ไปไหนไม่รู้ ของ ซิบเบิ้มก็แอร์พังนะฮะ ต้องมาวิ่ง4 คันนะครับ อันนี้ก็ ทีมงานนกกระยางนะฮะ ชายเกาะนะชายเกาะ โอ้โห วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้หนุ่มรถไถพี่น้อง พลังเทอร์โบ57หนุ่มม่อนนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็โดนลดตำแหน่งแล้วมาขับรถไถ <laughs> ได้เบาะเสริมเพิ่มพลังพี่น้อง มันเพิ่มพลังไหม
ปวดหลังปวดขาปวดเอวปวดอะไรเนี่ย
วะ เบาะเสริมปวดหลัง มันบ่แม่นนวดบ่นาย
ผมเนี่ย
<laughs> สนุกสนานแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าจะมีความสุขนะฮะได้ขับรถไถนี่รอยยิ้มทั้งวันเลยนะ ดูว่าแบบยังไงอะ feel มันได้พี่น้องเนี่ยนะดูมีความสุขอะยิ้มปากแข็งพรุ่งนี้ครับอีกวันหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ว้ายยังวะ ไปแต่งมาเพิ่มพี่น้องทั้งกระจกทั้งเบาะเลย พอมันได้ของแต่งแล้วพลังมันบังเกิดพี่น้องนะ มันเหมือนมีอะไรนะพลังงานบางอย่างพี่น้อง ทำให้รถมันแรงขึ้นนะ โอ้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  อันนี้ก็จะเป็น งานที่เราเทดักวางยาตัวเองไว้นะ เหยียบไม่ได้เลยฝนตกหนักเมื่อคืนฮะ ต้องขับอ้อมพี่น้อง โอ้มวนคักเนาะนายเนาะ โอ้ โอ้ งานถมสระกลบบ่อครับพี่น้องเนี่ยเจอดินในดานไปนี่ เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะ น่าจะไม่เกิน400เที่ยวตรงนี้น่าจะเต็มนะฮะ สระค่อนข้างจะมีความลึกนะพี่น้องปลาไปไหนหมดไม่รู้ ใส่ 2-3 หัวแล้วหายไปหมดเลยนะฮะ ขนาดปลาซิวยังไม่โดนเลยตรงนี้ เมื่อก่อนนี่ปลาใหญ่ๆเยอะฮะตัวนี้ ชนจนไอ้ปนัดตรงนั้นพังหมดนะฮะคันดินตรงนั้นพังหมดเลยว่าปลามตัวใหญ่ให้มันใช้จมูกอันแข็งแรงของมันนี่ดุดดุดดุดจนเป็นทางวิ่งไปทางโน้นพี่น้องโน้นนะ เห็นไหมฮะ เลิกงานพอดีเลยนะ ช่วงนี้ หน้าฝนเราก็พอมีงานทำเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องไม่เยอะนะ ก็พอประทังชีวิตไปเดือนชนเดือน ก็ไม่เท่าไรหรอกนะ ทีละ100-200เที่ยวฮะ ก็จะมีทีมงานรถร่วมมาเดี๋ยวเราไปคุยกับนี่เดี๋ยวโดนรถตำแหน่ง นี่ฮะ นี่ก็คือพี่แชมป์เรานะฮะนี่ ตอนไปนี่มีความสุขฮะ ตอนมาทำงานในหน้าในอมทุกข์เหมือนกับขี้มีออกเลย ทีหลังอย่า ไปอีกบอ อีไปอีกบอตอนนี้ ยามไปนี่มีความสุขผู้เดียวเนาะ ขับรถวันหนึ่งรถพังเลย ใครทำร่วงตรงนู้น ใครทำร่วงตรงนู้น <laughs> ไปเก็บเลยนะไปเก็บเลยนะอย่าให้มีนะ
ดินจนเป็นผงหมดแล้วเนาะไปเก็บยังไง
นี่แหละ ขับรถวันแรกครับ
ไม่ได้แข็งแรงหรอกมัน
เจอเลย
อยู่ข้างบนอ่ะพอเลี้ยวลงมาใช่ไหมแล้วมันอันนี้
อ๋อ
รูอ่ะ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่คันอื่นไม่มีนะไม่มีร่วงคันอื่นนี่แทบจะคลานเลยนะ นี่ฮะ
นี่วันนั้นผมเห็นอยู่ตรง
นุ่ย นี่ฮะ หนีไปเที่ยวโดนลดตำแหน่งมาขับรถ
ขับรถเขาวันเดียวพังอีก
วันเดียว โมโหไม่พอใจทำรถก็พังเลยหม้อลมคลัตช์ก็พัง โน่นก็มีความสุขใหญ่เลยได้ไอ้เก้าอี้มีเนียมตัวใหม่เนี่ยอู้ขับเหมือนมีแฮงอะ แม่นบ่
เป็นฝีละมึง
อันนี้มันนวดตลอดใช่ไหมนาย
เจ็บขาเจ็บขาเลย
เอ้าไม่ใช่เบาะเสริมเพิ่มพลังบ่
พอซึม
หรือว่าเบาะเสริมบรรทอนกำลังบ่
ลากรถไถไป
ขับไปเลยนะ
ไปปะ ขับต่อรถนั่นเลยก็ขึ้นไปพร้อมกัน ขึ้นรถนั่นเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกำลังมา บายเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเป็นเท่านี้ฮะ ก็อย่าหนีเที่ยวนะพี่น้องนะ
รถพี่กับรถผมมันไหนยาวกว่า
ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ